โอเคนะครับ ก็สวัสดีนะครับสำหรับนักศึกษาทุกคน วันนี้เราก็กลับมาคุยกันในเรื่องของโตไปไม่ก๊อปปี้นั่นเองนะครับสำหรับในการที่เราจะก๊อปปี้งานหรือไม่ก๊อปปี้งานใครเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่มันไม่มีใครจะมาบอกเราอยู่ตลอดเวลานะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเราจะต้อง ใช้สมองของเรานะครับ คิดและก็ควบคุมตัวเอง รวมทั้งรู้ว่าอะไร ที่เราสามารถที่จะใช้ได้ อะไรที่เราสามารถที่จะต้องอ้างอิง อะไรที่มันเป็นของเราที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ อะไรที่เราไปรวบรวมจากที่อื่นมานะครับแล้วมาสร้างเป็นใหม่ของเรา หรืออะไรที่เราของคนอื่นมาใช้นะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเราจะ เรียนรู้เรื่องของการโตไปไม่ก๊อปปี้อย่างไรนะครับ นี่เรามาดูกันนะครับ เราจะเห็นได้ว่า generation ต่างๆ ของคนในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับ เต็มไปด้วยส่วนประกอบต่างๆนะครับ ก็คืออย่างเช่น Baby Boom นะครับ อันนี้ก็เป็นยุคหลังสงครามโลกครั้งที่2 Generation X นะครับ ก็คือตั้งแต่อายุประมาณ 31-45 ปีนะครับ Generation X นะครับ แล้วก็ Generation Z นะครับ Generation Y นะครับ Generation Z นะครับ ทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นยังไงครับ ล้วนแต่จะมีลักษณะของการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกัน Generation X เนี่ยเกิดขึ้นมาพร้อมกับในยุคที่มัน เทคโนโลยีไม่เจริญเท่าไหร่นะครับ ยังไม่มีทีวีก็ยังเป็นขาวดำยังเป็นอะไรอยู่ เพราะฉะนั้น Generation X เนี่ยก็จะมีชีวิตอยู่แบบอีกแบบนึงก็คือ ระหว่างการทำงานกับเรื่องส่วนตัวเนี่ยจะแยกออกจากกันนะครับ เวลาทำงานก็คือทำงาน เวลาเรื่องส่วนตัวก็คือเรื่องส่วนตัวจะไม่รวมกันนะครับ ส่วน Generation Y นะครับ Gen Y เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาจะเอางานเนี่ยนะครับกลับไปทำที่บ้าน และในขณะเดียวกันก็เอางานที่บ้านกลับเข้ามาที่ทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่ากลุ่ม Generation Y เนี่ยสามารถที่จะใช้อะไรต่างๆ ในการทำงานได้ เช่นทำงานนี้ไปด้วย อาจจะทำงานอีกงานหนึ่งนะครับทำหลาย ๆ งานพร้อม ๆ กันได้นะครับในกลุ่ม Generation Y นะครับซึ่งก็มีตั้งแต่อายุประมาณ 20-30 ปีนะครับในปัจจุบันนั่นเอง Generation Y นะครับซึ่งถือว่ามี 18%ด้วยกันกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ Generation Z นะครับก็คือ 8-19 ปี ก็คือพวกเรานั่นเองนะครับกลุ่มต่างๆเหล่านี้ กลุ่ม Generation Z เนี่ยนะครับอย่างยุคของพวกเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยพร้อมกับในเทคโนโลยีที่มันเจริญแล้วนะครับนักศึกษาเกิดมาเนี่ยมี ทีวีสีแล้วนะครับอย่างรุ่นครูเนี่ย Generation X เกิดมาเนี่ยนะครับ ทีวียังเป็นขาวดำอยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราเกิดมาเนี่ยพร้อมกับเทคโนโลยีนะครับเกิดมาเนี่ยรุ่นนี้มีกล้องถ่ายรูปถ่ายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้จะใช้เทคโนโลยีอย่างแพร่หลายนะครับจนกระทั่งใช้เทคโนโลยีจนเพลินจนเกินไปเหมือนกันนะครับบางทีเราก็จะทำให้เรามองเฮ้ยทำไมคนกลุ่มอื่นเขาล้าหลังไม่ไฮเทคเลยไม่ทันสมัยเลยนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คือ กลุ่มต่างๆ มันมีความประสบการณ์ความเป็นมาที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเราจะไปตัดสินใครว่าเอ้ยไอ้คนนี้ล้าหลังไอ้คนนี้ไฮเทคอะไรเงี้ยนะครับ เราก็ดูจากสิ่งต่างเหล่านี้ไม่ได้นะครับทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่ครูอยากจะให้พวกเราเห็นก็คือนะครับ generation ที่ทุกคนเนี่ยนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ baby boom นะครับ generation X generation Y หรือ generation Z นะครับทุกคนล้วนแต่เป็น generation me นะครับ generation me คืออะไร generation me ก็คือ generation ที่ หนังสือพิมพ์ Time เนี่ยนะครับบอกไว้ว่า ในปีนี้เนี่ยคนเนี่ยเข้าไปสู่ยุค generation me กันมากขึ้น generation me คืออะไร ทุกคนมองตัวเองเป็นหลักนะครับ ทุกคนมองตัวเองว่ามีความสำคัญ เลือกเฉพาะสิ่งที่ตัวเองต้องการ เช่นเราชอบเว็บไซต์ไหนเราก็เข้าไป เราเลือกเพื่อน คนไหนเราชอบปุ๊บเราก็เป็นไงครับ add นะครับเป็นเพื่อนของเรา ใครไม่ชอบปุ๊บใครมาโพสต์ด่าว่าอะไรเราปุ๊บเราเป็นไงครับ ลบทิ้งลบทิ้งออกไป เพราะฉะนั้น ทีวีเราก็เลือกดูเฉพาะช่องที่เราชอบ เราชอบพิธีกรคนนี้เราชอบดาราคนนี้ เราก็ดูแต่เฉพาะช่องนี้อย่างเดียว เพราะฉะนั้นเรามีทางเลือกให้เรามากมายขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเราก็จะเป็น generation me นะครับไม่ว่าจะเป็น generation ต่างๆเนี่ยทุกคนเนี่ยล้วนแต่เลือกเฉพาะสิ่งที่ตัวเองชอบเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ทุกอย่างเนี่ยมันได้เฉพาะแบบที่เราต้องการอะไรแล้วเราได้สิ่งต่างๆ ที่เราต้องการ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาก็คือคนเราเนี่ยจะไม่ค่อย เคารพสิทธิ์ของคนอื่นนะครับ จะไม่ค่อยเคารพสิทธิ์ของคนอื่น เพราะทุกคนว่านี่คือตัวฉัน ตัวฉันมีความสำคัญมากกว่าคนอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนก็เป็น generation me เลือกเฉพาะสิ่งที่ตัวเองต้องการ ใครมาว่าเราเราลบออกไปนะครับ นี่คือ generation Z นะครับ ไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ ไอ้โซเชียลมีเดียเนี่ยมันทำให้เกิด generation Me ขึ้นมาอย่างมากมายนะครับ ในประชากรไทยทั้งหมด 66 ล้านคนนะครับ มีอยู่ 25 คนที่ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็มีอยู่ 18 ล้านคนที่ใช้ ไอโซเชียลมีเดียนะครับ เรามาดูกันว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยที่เขาใช้กันเนี่ยเขาใช้อะไรบ้างนะครับ แบ่งเป็น Facebook 85% นะครับ Twitter Instagram นะครับ แล้วก็เป็นการใช้งานผ่านอุปกรณ์พกพาถึง 64% นั่นก็คือเรามีอุปกรณ์พกพาเป็นของเรา อุปกรณ์แต่ก่อนเนี่ยเราใช้คอมพิวเตอร์เนี่ย คอมพิวเตอร์หนึ่งตัวเนี่ยเราอาจจะแชร์กับคนในบ้านหลายๆคน แต่ทุกวันนี้เนี่ยเรามีไอ้พวกอะไรครับ อุปกรณ์พกพาของใครของตัวเองใช่ไหมครับ เรามีโทรศัพท์เราก็ใช้ของตัวเอง เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะ add จะเลือกใครก็ได้อยู่ในของเรา Facebook เราก็มีเฉพาะของเราเอง เราก็สามารถ add เลือกใครก็ได้มาอยู่ในกลุ่มเรานะครับ เป็นการควบคุมนะครับ เพราะฉะนั้นคนไทยก็จะใช้โซเชียลมีเดียสูงสุดนะครับ อินสตาแกรมนะครับก็เติบโตอันดับหนึ่งนะครับ คนไทยถ่ายรูปอัปโหลดนะครับ 70 ล้านภาพนะครับ มาจากไหนก็มาจาก 18 ล้านคนเนี่ย 70 ล้านภาพเนี่ยนะครับขึ้นมานะครับ แล้วก็นะครับมีการใช้ YouTube นะครับเป็นอันดับ2นะครับพบว่าคนไทยอัปโหลดวิดีโอถึง 5.3 ล้านวิดีโอนะครับในปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลนะครับจากบริษัทตินะครับทำให้เรารู้ว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยมีคนใช้กันอย่างแพร่หลายมากขึ้น แล้ว นักศึกษาเชื่อไหมการ Copy หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันมาจากพวกนี้นะครับมันมาจากอินเทอร์เน็ตมันมาจากโซเชียลมีเดียนั่นเองนะครับ ผู้หญิงนะครับก็จะใช้โซเชียลมีเดียมากกว่าผู้ชายนั่นเองนะครับนี่เรามาดูนะครับว่าการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 เนี่ยต้องการอะไรนะครับกลุ่มที่ 21 นะครับซึ่งเป็นกลุ่ม ในบริษัทชั้นนำนะครับไม่ว่าจะเป็น Apple Microsoft นะครับ Google นะครับ Pizza นะครับหรือบริษัทใหญ่ๆนะครับที่ทำเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ยนะครับธุรกิจในที่ของในศตวรรษหน้าเนี่ยนะครับเขาบอกว่าธุรกิจที่ประสบความสำเร็จก็คือธุรกิจที่จะใช้ต้นทุนต่ำแต่ได้กำไรสูงนะครับอย่างเช่นธุรกิจพวกซอฟต์แวร์ธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นธุรกิจที่เป็นพวกอสังหาริมทรัพย์หรือธุรกิจที่มันจะต้องมี Product ต่างๆเนี่ยต้นทุนต่อกำไรต่อต้นทุนเนี่ยมันจะไม่สูงมากอย่างเช่นสมมุติว่าเราขายรถยนต์คันหนึ่งนะครับต้นทุนมันอาจจะอยู่สัก รถยนต์คันหนึ่งขายได้สัก 700,000 นะครับคร่าวๆนะครับต้นทุนอาจจะอยู่สักประมาณ 400,000 ส่วนอีก 300,000 เป็นกำไรยังไม่ถึงครึ่งเลยนะครับแต่นักศึกษาลองดูนะครับเราทำหนังเรื่องหนึ่งนะครับอย่างเรื่องพี่มากพระโขนงเนี่ยนะครับลงทุนเท่าไหร่ลงทุนไม่เกิน5ล้านบาทแต่ที่ได้กำไรคือเท่าไหร่ครับพันกว่าล้านเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นต้นทุนเนี่ยมันจะต่างกับกำไรที่ค่อนข้างสูงมากเพราะฉะนั้นธุรกิจในอนาคตจะเป็นธุรกิจแบบนี้เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เขาบอกว่าคนที่จะอยู่ในศตวรรษที่ 21 เนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้ความรู้ที่มันแตกต่างจากความรู้แบบเดิมๆนะครับเราไม่สามารถที่ใช้ความรู้แบบเดิมๆในการทำงานได้แล้วนะครับเขาบอกว่า5อันดับนะครับที่ นายจ้างต้องการนะครับแรงงานที่ต้องการก็คือ 1 คนที่จะทำงานในยุคหน้าได้จะต้องมี critical thinking ก็คือต้องมีการคิดอย่างมีวิจารณญาณนะครับกฎระเบียบมีนะครับกฎหมายมีแต่ไม่มีใครมานั่งบังคับเราทุกอย่างนะครับในอนาคตนักศึกษาอยากจะเข้าทำงานเวลาไหนก็ได้ไม่มีใครบอกว่าคุณต้องตอกบัตรเวลานี้ถึงเวลานี้เพราะอนาคตคือคุณทำงานที่ไหนก็ได้จากที่ไหนก็ได้นะครับเวลาไหนก็ได้ที่คุณอยากจะทำแต่สุดท้ายงานของคุณต้องเสร็จเพราะฉะนั้นคุณต้องมี critical thinking คุณต้องควบคุมตัวเองได้คุณจะไปหาข้อมูลจากที่ไหนมาก็ได้แต่คุณต้องควบคุมนะครับคุณต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่คุณทำนะครับนั่นคือ critical thinking นะครับเรื่องของ information technology นะครับคนในยุคหน้าจะต้องใช้เทคโนโลยีเป็นนะครับต้องใช้เทคโนโลยีเป็นนะครับไม่มีใครมานั่งสอนว่าเฮ้ยเราจะใช้iPad อย่างไรนะครับเราจะใช้ โปรแกรมคอมพิวเตอร์อะไรอย่างไรเพราะว่า ทุกคนจะต้องใช้เป็นอยู่แล้วนะครับ ทีมเวิร์กนะครับเราไม่สามารถที่จะทำงานคนเดียวได้นะครับเราต้องใช้ทีมเวิร์กของเรานั่นเองนะครับแล้วก็ Creative Innovation นะครับ นวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์จะเป็นสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นคนในยุคหน้าเนี่ยจะต้องคิดเองนะครับคิดเองทำเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ diversity นะครับ คนในยุคหน้าในศตวรรษที่ 21 เนี่ย การทำงานเนี่ยนะครับ จะต้องมีความหลากหลาย นั่นก็คือคนคนเดียวเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้หลากหลายอย่างนะครับ เช่น นักศึกษามีความรู้ความชำนาญในสาขาที่เรียน แต่ในขณะเดียวกันนักศึกษาก็ต้องใช้อย่างอื่นเป็น เช่นสมมติถ่ายภาพได้ ตัดต่อวิดีโอได้อะไรต่างๆ เหล่านี้ได้นะครับ นี่คือการทำสื่อได้ต่างๆ ซึ่งคนสมัยยุคหน้าจะต้องทำเป็นนะครับ แต่ก่อนเนี่ยเรามีงานนะครับ อย่างงานเราปุ๊บอ่ะเราทำงานเป็น officer นะครับ เป็นผู้จัดการเป็นพนักงานบริหารนะครับ เราไม่ขับรถเองนะครับ ต้องมีคนขับรถให้นะครับ หรือเราอาจจะขับรถไม่เป็นในสมัยก่อนนะครับ แต่ทุกวันนี้เนี่ยคุณต้องทำเองแทบทุกอย่างนะครับ ต้องทำเองให้เป็นนะครับ เพราะฉะนั้นการ อยู่ในศตวรรษที่ 21 เนี่ยนะครับเขาบอกว่า skill หรือทักษะที่เราจะจำเป็นจะต้องใช้ก็คือ 1 ก็คือเราเรียกว่า 3R 4C นะครับ 3R คืออะไร R ตัวที่ 1 ก็คือ reading ทุกคนจะต้องอ่านหนังสือเป็น อ่านหนังสือเป็นในที่นี้หมายถึงอะไร คุณต้องอ่านได้ คุณ search ข้อมูลใน Google คุณจะเจอข้อมูลมหาศาล เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเลือกในการอ่านว่าคุณจะอ่านอะไร 2 writing คุณจะต้องเขียนเป็น เขียนเป็นในที่นี้คืออะไร การสื่อสารในอนาคตเนี่ยเราจะใช้การสื่อสารกันด้วยตัวอักษรมากขึ้น เพราะอะไรครับ เพราะตัวอักษรสามารถที่จะสืบค้นได้ ตัวอักษรสามารถที่จะเรียบเรียงและเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในรูปแบบของสื่ออื่นๆได้นะครับสามก็คือ arithmetic นะครับ ก็คือคนในยุคหน้าจะต้องคิดวิเคราะห์ด้วยตัวเอง คิดคำนวณด้วยตัวเองเป็นนะครับนั่นก็คือ 3R ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือ 4C นะครับ C ตัวที่ 1 คืออะไร critical thinking นะครับ อย่างเมื่อกี้ที่บอกไปว่านายจ้างต้องการอะไร critical thinking ก็คือการคิดวิเคราะห์นะครับ จะต้องมีการคิดวิเคราะห์เป็น มี communication มีทักษะในการสื่อสาร คุณต้องสื่อสารกับคนอื่นได้นะครับ มี collaboration มีการร่วมมือกัน คุณต้องทำงานร่วมกับคนอื่นได้ และสุดท้ายก็คือคุณต้องมี creativity คือความคิดสร้างสรรค์ ไม่ใช่ตั้งหน้าตั้งตาจะ copy งานของใครคนเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นการทำงานโดยการ copy งานของคนอื่นเนี่ย มันไม่สามารถที่จะ ดำรงชีวิตอยู่ในศตวรรษที่ 21 ได้ เพราะคุณ copy งานของคนอื่นมา เดี๋ยวคนอื่นเขาก็search ค้นงานคุณเจอนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้การคุณสามารถเข้าอินเทอร์เน็ตแล้วคุณ copy งานใครมาก็ได้ เพราะฉะนั้นทุกคนก็สามารถเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ copy งานคุณก็ได้เหมือนกันนะครับแบบนี้ การศึกษาของเราในศตวรรษที่ 21 นะครับ ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ จากการสอน content ก็จะเปลี่ยนเป็น learning จาก teacher นะครับ ครูก็จะเปลี่ยนหน้าที่เป็นโค้ชเป็นผู้ช่วยเหลือของเรานั่นเองนะครับ จากเน้นที่ content นะครับ ก็เน้นที่ inspiration สร้างแรงบันดาลใจ classroom นะครับ ก็เน้นที่ studio teaching ก็เน้นที่ skill based นะครับ lecture ก็เปลี่ยนเป็น PBL วิธีการสอนเป็น PBL นะครับ teaching แต่ก่อนสอนเป็นคนนะครับ ตอนนี้ต้องสอนเป็นทีมนะครับ เพราะว่าครูแต่ละคนมีความชำนาญแตกต่างกันนะครับ sequential learning สอนแบบเรียนแบบทีละขั้นตอน 1 2 3 4 ตอนนี้เราต้อง integrate หลอมรวมกันทุกอย่างเข้าด้วยกัน หรือเราเรียกว่าบูรณาการนั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือการประเมินนะครับ เราจะประเมินแบบผ่านตกนะครับ ผ่านก็จะมี A B C D นะครับนะครับ แล้วก็ F คือตกนะครับ แต่ประเมินในรูปแบบหน้าจะต้องประเมินในหลากหลายรูปแบบนะครับ ประเมินทักษะด้วยนะครับ ประเมินความคิดนะครับ แล้วก็ประเมินความจำด้วยนะครับ ทฤษฎีการสื่อสารของเบอร์โลนะครับก็เราก็ถ้าเราเข้าใจทฤษฎีของ SMCR S ก็คือ sender ผู้ส่ง ส่งอะไรครับ ส่ง message นะครับ ส่ง message ก็คือสารของเรานั่นเอง ไปยัง channel นะครับ ก็คือผู้รับนะครับ ผู้รับ ไปยังช่องทางในการรับ แล้วก็ R ก็คือ receiver ในการรับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะส่งสารจริงๆเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราจะเกิดขึ้นก็คือ เราไม่ได้ S แล้วก็ M เลยทันที ไม่ได้ผ่าน C นะครับ สิ่งที่เราทำคือ S จะต้องไปดูอะไรครับ R receiver คุณต้องไปคิดก่อนว่า receiver คุณคือใคร แล้วทำอะไรครับ ย้อนหลังกลับเข้ามานะครับ ดูว่า receiver เรานั้นเขามี channel อะไร เขามีช่องทางอะไรในการที่จะรับรู้ได้บ้าง แล้วเราค่อยมาทำอะไรครับ design message ออกแบบสารของเราให้มันผ่านช่องทางไปยังผู้รับได้ดี เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้แบบเอ้ย sender ส่ง message ไม่รู้ว่าสนใจส่งเลย ไม่รู้ว่ามีช่องทางอะไรบ้างส่งไปเลยนะครับไปถึง receiver receiver อาจจะรับไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้หลักการนี้ก็คือ sender เสร็จแล้วก็ไปที่ receiver ข้ามมาก่อนนะครับ แล้วก็วิเคราะห์ย้อนกลับไปนะครับสิ่งต่างเหล่านี้จะทำให้เรา สามารถสื่อสารไปยังผู้รับสารของเราได้มากขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้น ไอ้ตรง message ที่เราส่งออกไปเนี่ยมันอาจจะถูกการ Copy มันอาจจะถูกการ ดึงบางอย่างไปนะครับ การ Copy ในปัจจุบันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่มีข้อมูลอะไรหรอกที่มันใหม่สุดอะนะครับ มันมีแต่ข้อมูลที่ผ่านการเป็นลักษณะจาก Data เป็น Information แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราเอา Information ของคนอื่นมาเนี่ย หรือเราอาจจะจับอันนิดๆมาหน่อยเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือเป็นข้อมูลใหม่ของเรานั่นเองนะครับ นะครับ อันนี้ก็อยากจะเน้นว่าเพราะทุกสรรพสิ่งเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นโลกเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ถ้ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นถามว่าทำไมเทคโนโลยีมันต้องเปลี่ยนแปลงทำไมมันต้องมีเรื่องใหม่ๆขึ้นมาตลอดเวลา เพราะโลกมันมีการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนั่นเองนะครับคราวนี้แหล่งความรู้ที่จะเปลี่ยนไปนะครับ จากความรู้ที่เราแสดงกันอยู่เนี่ย explicit เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราจะแสดงความรู้อะไรเนี่ยมันต้องมีเวทีให้เราแสดง มันต้องมีพื้นที่ให้เราออกไปยืน present หน้าชั้นหรือมีโอกาสอะไรให้เราสามารถแสดงได้ แต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับไอ้ตัว explicit ไอ้ตัว tacit ก็คือความรู้ที่มันอยู่ในตัวเราเนี่ยมันสามารถถูกดึงออกมาได้โดยอะไรครับ โดยผ่านเครือข่ายสังคม โดยผ่านอะไรต่างๆ เพราะอะไรครับ เพราะทุกคนล้วนแต่มีสื่อเป็นของตัวเอง ทุกคนมีช่องทางเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นเวลาสิ่งนี้มันเกิดขึ้นคือ มันมีอะไรมาเล่าปุ๊บเราเป็นไงครับ แสดงออกจากตัวเรา เพราะเราก็มีช่องทางในการสื่อสารของเรา เราก็มี Facebook ของเรานั่นเองนะครับ นี้แหล่งความรู้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ นะครับ การเข้าถึงสื่อจะมากขึ้นนะครับ แล้วก็รวดเร็วขึ้นนะครับ อย่างวิทยุเนี่ยใช้เวลาถึง 35 ปีกว่าคน 50 ล้านคนจะใช้ แต่ปัจจุบันจะเห็นได้ว่า Facebook ใช้เวลาประมาณแค่ 2 ปี คน 50 ล้านคนใช้นะครับ แล้ว Google Plus ใช้เวลาประมาณเพียงแค่ 6 เดือนเท่านั้นนะครับ ในการที่คน 50 ล้านคนจะใช้นะครับเพียงแต่ว่าบ้านเราไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับ การวัดประเมินผลของบลูมนะครับบลูมได้แบ่งนะครับ การวัดเนี่ยออกเป็น 3 ด้านก็คือเรื่องของ Cognitive domain ก็คือเรื่องของความรู้ความจำนะครับพูดถึงเรื่องของความรู้นะครับ affective นะครับความชอบนะครับความรู้สึกความพึงพอใจความชอบ แล้วก็ psychomotor ก็คือลักษณะของทักษะในการปฏิบัตินะครับเขาวัดถึง 3 อย่างนะครับ แต่ส่วนที่มีผลต่อกระบวนการในการคิดมากก็คือเราจะพูดถึงเรื่องของ cognitive domain อย่างเดียวนะครับ ซึ่งบูมแบ่งเอาไว้เป็น 6 อย่างนะครับ อันที่ 1 ก็คือ knowledge knowledge ก็คือคุณต้องมีความรู้ในเรื่องนั้นๆนะครับ ก็คือความรู้เนี่ยเราพูดถึงเรื่องของความจำ comprehensive ก็คือการ เข้าใจนะครับ การเข้าใจนะครับ แอปพลิเคชันการประยุกต์ใช้ analysis การวิเคราะห์ สังเคราะห์ แล้วก็ประเมินค่า สมัยก่อนเนี่ย ถ้าคุณเก่งเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ย คุณบอกได้เลยว่าไอเนี่ยมันดีกว่าอย่างอื่นอย่างไรเนี่ยถ้า ยอมรับเลยว่าคุณเก่ง สมมติคุณถ่ายภาพเก่ง เชิญไปเป็นกรรมการตัดสินภาพ คุณก็ต้องรู้ว่าอ๋อไอ้ภาพเนี่ยมันคุณต้องมีความรู้ใช่ไหมครับว่าภาพเนี้มันถ่ายขึ้นมาอย่างไรนะครับ มันยากไหมในการถ่ายออกมา คุณมีความรู้ คุณสามารถวิจารณ์งานคนอื่นได้ คุณมีประสบการณ์เยอะ คุณสามารถวิจารณ์งานคนอื่นได้นะครับ นี่คือในยุคที่ผ่านมานะครับ แต่ในปี 2501 เนี่ยนะครับ ครับลูกศิษย์ของบูมเนี่ยนะครับมา revise ใหม่นะครับมา revise ใหม่นะครับจากความรู้นะครับ knowledge เนี่ยจริงๆแล้วก็บอกว่า knowledge มันคือ remember คือความจำเท่านั้นเองความรู้ที่คุณรู้นะครับก็คือความจำเช่น ใช้กล้องนะครับกล้องประเภทอะไรในการถ่ายภาพแบบนี้คุณต้องใช้กล้องอะไรนี่คือ remember ถ้าความเข้าใจคือคุณจะถ่ายภาพแบบนี้เนี่ยคุณจะต้องใช้กระบวนการอะไรบ้าง อันนี้คือความเข้าใจ apply ก็คือสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ analysis วิเคราะห์ได้ว่าไอ้สิ่งที่เราทำมันดีหรือไม่ดีนะครับแล้วก็ evaluate ประเมินค่ามันนะครับแต่สูงสุดก็คืออะไรครับ create คุณจะต้องคิดงานใหม่ๆขึ้นมา คุณจะต้องสร้างสรรค์สิ่งใหม่ขึ้นมา นั่นจะถือว่าคุณเจ๋งจริง คุณเก่งจริง เพราะการแค่เราไปแค่ evaluate แค่ประเมินค่า ไม่ได้มีความสำคัญแล้ว คุณแค่ประเมินค่าได้ ใครก็บอกได้ว่าภาพถ่ายนี้ดีกว่า ใครก็บอกได้ว่าอาหารร้านนี้ดีกว่า แต่คุณสามารถ create ได้ไหม คุณสามารถสร้างสรรค์ได้ไหม เพราะฉะนั้นการสร้างสรรค์คือจะทำให้เกิด สิ่งที่เป็นตัวตนของเรานะครับมากขึ้น การที่เราคิดนั่นก็คือเราแตกต่างจากคนอื่นนั่นเอง แต่ถ้าเราคิดเหมือนคนอื่น เราก็ไม่แตกต่างจากคนอื่นนั่นเองนะครับที่เรามาดูนะครับเครื่องมือที่เราใช้นะครับอย่าง Bloom เนี่ยนะครับอย่างเช่นจำได้ไหมครับเมื่อกี้คืออะไรตัวนี้คือ remember remember อะไรก็พวก Google นะครับ YouTube อะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของ remember นะครับ create คืออะไรนะครับมาดูตัวนี้ตัวนี้คือ podcast เว็บบล็อก ทุกคนเขียนเว็บบล็อกไหมถ้าเราเขียนเว็บบล็อกเนี่ย แล้วเราเขียนจากตัวเราเองนะไม่ใช่ไป copy งานของคนอื่นมาแล้วมาตัดปะนะครับเว็บบล็อกเนี่ยก็คือตัวที่เราจะ create งานขึ้นมานะครับเว็บบล็อกของแต่ละคนในต่างประเทศเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยนะครับก็คือเขาซึมซับอะไรต่างๆ แล้วสรุปมาเป็นของเขานี่คือการเขียนเว็บบล็อก ซึ่งเราถือว่าเป็นตัวสูงสุดของแนวคิดของ Bloom เลย ก็คือ create คุณจะต้อง create งานขึ้นมาใหม่ๆขึ้นมาให้ได้ นะครับอุปกรณ์ที่เราใช้กันนะครับในปัจจุบันเนี่ยนะครับเราก็พูดถึงเรื่องของ DLMT นะครับ DLMT D คืออะไร D ก็คือเจ้า Desktop ตัวนี้นะครับ L คืออะไรก็คือ Laptop นะครับ M ก็คือ Mobile นะครับแล้วก็ T ก็คือ Tablet นั่นเองนะครับ DLMT นะครับส่วนที่มีการ Copy หรือการละเมิดลิขสิทธิ์มากที่สุดนะครับคืออะไรนะครับ เพราะว่ามันแทบจะทุกตัวนะครับอย่างคอมพิวเตอร์ใช้อะไรใช้ซอฟต์แวร์เถื่อนใช้ Copy งานของคนอื่นเปิดเข้าอินเทอร์เน็ต Copy งานคนอื่นมาไม่แตกต่างกันเลยนะครับระหว่าง2ตัวนี้ระหว่างเดสก์ท็อปกับแล็ปท็อปนะครับส่วน mobile กับแท็บเล็ตก็ยังมีการใช้งานที่คล้ายๆกันนะครับบางทีเราจะเจอคำว่าอะไรนะครับ jailbreak นะครับ jailbreak ก็คือการละเมิดสิทธิ์อย่างหนึ่งแล้วนะครับก็คือการลบนะครับแล้วก็ใช้เครื่องมือบางอย่างนะครับในการที่เราใช้ซอฟต์แวร์เถื่อนโดยที่ปราศจากการควบคุมหรือการอย่าง jailbreak ก็คือการแหกคุกนั่นเองนะครับอันนี้นะครับจะเห็นได้ว่า เดสก์ท็อปจะมีการใช้น้อยลงแล้วก็ไอตัวแท็บเล็ตก็จะใช้มากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้นะครับเรามาดูอนาคตของการใช้สื่อนะครับแต่ก่อนเห็นว่าสื่อนะครับพวก local marketplace นะครับสถานที่นั้นๆก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นหนังสือพิมพ์วิทยุเห็นไหมครับวิทยุก็จะใช้อยู่เรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆแล้วในปี 2020 วิทยุอาจจะหมดไปนะครับ television นะครับทีวีขึ้นแต่ก่อนเคยเป็นสื่อที่ แพร่หลายมากนะครับก็กำลังจะเป็นไงครับ หมดไปนะครับเว็บไซต์นะครับก็กำลังจะเปลี่ยนไปเว็บไซต์ตอนนี้ก็อาจจะไม่ได้อยู่ในรูปแบบของเว็บไซต์แล้วนะครับเว็บบล็อกนะครับ social network ที่เรากำลังใช้กันแพร่หลายอยู่เนี่ยนะครับทุกวันนี้นะครับ2010 2013 เรา social network ใช่ไหมครับก็กำลังจะเปลี่ยนไป social news กำลังจะเข้ามาแทนที่นะครับเราก็เจอใน แอปพลิเคชันบน มือถือเรานะครับบนแท็บเล็ตเรา มันก็จะเป็นพวก social news นะครับมันจะมีข่าวใหม่ๆปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็พวกพอดแคสต์นะครับสุดท้ายก็เป็นเรื่องของ Target นั่นเอง Target ก็คือเป็นเป้าหมายในอนาคตที่กำลังจะใกล้มาถึงว่าเราจะใช้การสื่อสารกันด้วยอะไรนะครับ นี่เราก็ใช้เรื่องของเครือข่ายสังคมนะครับเครือข่ายสังคมเนี่ยถือว่าเป็นเว็บ 2.0 นั่นเองนะครับมีการใช้งานแล้วก็แพร่หลายกันมากขึ้นมีการแชร์นะครับ อันนี้ก็คือพวก viral marketing viral ก็คือไวรัสนั่นเองนะครับการทำการตลาดแบบไวรัสก็คือการเผยแพร่นะครับการแพร่มันจะเป็นลักษณะของการแพร่กระจายเหมือนเราติดไวรัสขึ้นมาปึ้งมันก็จะแพร่ออกไปแพร่ออกไปกระจายกระจายกันออกไปนะครับผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆนั่นเองนะครับ Cloud Computing นะครับก็เป็น เทคโนโลยีตัวหนึ่งที่เราสามารถนำมาใช้ได้นะครับอย่างเช่นพวก Google Doc Dropbox Sky Drive ถือได้ว่าพวกนี้จริงแล้วเนี่ยเป็นตัวที่เราแชร์ให้มันเกิดการร่วมมือกันขึ้นแต่เชื่อหรือเปล่าว่าไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนเป็นทำให้เกิด การ Copy งานกันขึ้นนะครับแล้วก็เราก็มองว่าไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็เป็นการทำที่เป็นไงครับถูกต้องไปเราทำกลุ่มเหมือน Google Doc แล้วเราเอาอะไรบางอย่างที่มันผิดกฎหมายแล้วไปแชร์ไฟล์กันไว้ในนั้นนะครับทุกคนก็เข้าไปก็มี user password ในการล็อกเข้าไปสิ่งเหล่านี้ก็คือมันเป็นไงครับ มันก็คือการใช้เทคโนโลยีที่ผิดนั่นเองนะครับมีการ Copy นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับก็ นักศึกษาก็คงจะเห็นนะครับเรื่องของการนำเอาไอ้เทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้มาใช้กับการจัดการนะครับกับการ ทำงานของเรานะครับจะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันถูกสร้างมาเพื่ออะไรครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเราแต่ในขณะเดียวกันเราก็ใช้ไอ้เทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้ในการละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นโดยการที่เราไป Copy คนอื่นโดยที่เราไป นำของสิ่งที่ต่างๆที่เขาค้นคว้าที่เขาคิดค้นขึ้นมานะครับแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นของเรานะครับเพราะฉะนั้นการใช้เทคโนโลยีเนี่ยหรือการใช้ สื่อนะครับในเรื่องของการ Copy สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ 1 เราจะต้องรู้ว่า ขนาดไหนนะครับสมมติว่าเราต้องการจะเผยแพร่ข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับแล้วเรานำของใครเข้ามาเนี่ยนะครับข้อสำคัญก็คือถ้าจะไม่ให้ผิดกฎหมายก็คือเราจะต้องอ้างอิงที่มานะครับเราต้องอ้างอิงว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันมาจากใครเราเอาคำพูดของใครมาเรา quote คำพูดของใครมาเราเอาภาพนี้มาจากของใครนั่นเองนะครับอันนี้หรืออย่างเช่นที่ครูใช้เมื่อสักครู่นี้ก็คือมีเอกสารอ้างอิงนะครับมีเอกสารอ้างอิงว่าเราเอามาจากของใครนะครับตรงไหนนะครับอันนี้ก็คือทำให้เราหลุดจากการที่เราเป็นคน Copy นะครับนักศึกษาก็คงไม่อยากจะให้มีใครมา ว่าเรานะครับว่าเราเป็นคน Copy นะครับหรือเป็น มนุษย์ Copy นะครับหรือ เราทำงานอะไรต่างๆขึ้นมาเราก็ไม่อยากจะให้ใครมา Copy งานของเราเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายก็อยากจะฝากบอกทุกคนไว้ว่าไอ้สิ่งที่เราสร้างสรรค์ขึ้นมาสิ่งที่เราคิดขึ้นมาเนี่ยมันมีคุณค่านะครับแม้บางคนบอกเฮ้ยมันง่ายๆมากอะไรเงี้ยนะครับแต่เชื่อเถอะเวลาคนแต่ละคนจะคิดขึ้นมาอะไรขึ้นมาเนี่ยมันเต็มไปด้วยความยากลำบากนะครับเราอย่าไปมองงานคนอื่นว่ามันง่ายแล้วเราก็บอกว่าเอ้ยเรื่องแค่นี้ไม่เห็นจะหวงอะไรเลยนะครับเราลองไปเป็นเขาดูบ้างสิ ครับ